ก็วันนี้เดี๋ยวมาบอก <coughs> สิ่งเล็กๆที่มองข้ามกันครับ ใช้งานไป ดับบ้าง บางทีก็ใช้ไปนานๆ แล้วก็ดับ <coughs> เครื่องนี้ ลูกค้าส่งมานะครับ <coughs> เครื่องแท้ก็แน่นอยู่ครับทุกอย่าง สิ่งที่มองข้ามกันครับ สายคอยไฟเนี่ย คือถ้าคุณซ่อนเก็บสายไว้กับตัวอย่างเงี้ย เนี่ยครับ พอนานๆใช้งานเครื่องไปครับ มันสะเทือน ตัวฉนวนหุ้มสายไฟมันถลอกครับ นี่เห็นไหม จะโฟกัสให้ดู มันถลอกปุ๊บ มันก็แตะลงกาวครับ มันก็เหมือนเรากดสวิตช์ดับนะครับ พอจังหวะบางทีมันแตะโดนมันก็ดับ บางทีไม่โดนมันก็ใช้งานได้ครับ ลูกค้าบอกว่าลองคาบูก็แล้ว ลองคอยก็แล้ว เนี่ยครับ ผมมาเช็คเจอ นี่ครับ ยังไงก็ คือถ้าจะเก็บซ่อนไว้ครับ ส่วนตัวผมจะใช้ตัวท่อหดเนี่ยสวมเลย ถ้าเครื่องผมนะที่ผมประกอบไป ผมจะสวมท่อหด กระดูกงูเนี่ย กันอีกทีหนึ่งไว้เลย มันจุกจิกครับ มันเป็นสิ่งเล็กๆ แต่ว่ามันก็มองข้ามกัน เนี่ยครับ ก็โอเคครับ เอามาฝากแค่นี้ครับ